สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหาร เย็นเชฟพลแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเป็นนะฮะ ต้มยำขาหมูนะครับ อ่ะ มาดูกันนะฮะ มีขาหมูนะฮะ ต้มเปื่อยๆนะฮะ อ้าว เชฟพลนะครับ ไม่ต้องคุยเยอะนะครับ แดกเลยนะฮะ ต้มยำขาหมูนะครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะ ต้องชิมน้ำซุปก่อน เชฟพลนะครับ ช้อนเดียวไม่พอนะฮะ ใส่ถ้วยแบบนี้เลย ลุยเลย รสชาตินะครับ เข้มข้น กลมกล่อม อ่ะ ไม่คุยเยอะนะฮะ นี่ ขาหมูติดกระดูกนะ <laughs> นี่ลาด เดี๋ยวชิมดูดิว่ามันจะเปื่อยยุ่ยแค่ไหน เปื่อยมาก ขาหมูนี่เปื่อยมากเลยนะ ลองกับน้ำซุป กับข้าวสวยร้อนๆนะ แม่ให้มา จากบ้านนอก <laughs> ข้าวหอมมะลินะฮะ เข้ากันดีนะฮะ อันนี้จะเป็นเห็ดนะฮะ เห็ดนางรมหลวง ที่บ้านไม่มีมีดนะ <laughs> น้ำจิ้มอย่างนี้เลย The best <laughs> ร้อนร้อน ต้องใช้ช้อนนะฮะ ส้อมช่วยนี่ เป็นส่วนของหนังนะ นี่ ราดน้ำจิ้มลงไป เป่ากันร้อน น้ำจิ้มนี่จัดจ้านนะ เพราะว่าผมใส่มะนาวลงไปแล้วน้ำจิ้มอ่ะ ส่วนหนังนี่เปื่อยยุ่ยนะ นี่ขาหมูอะ ส่วนของคากินะเนี่ย ฮะ น้ำมันนี่ใส่กับข้าวหอมมะลินะ เห็ดนางรมหลวงนะ บ้านไม่มีมีด ขาหมูแท้นะฮะ มี <laughs> หักออกยังได้เลยนะฮะ โอ้โหแต่ร้อนมากนะ เปื่อยยุ่ยอ่ะ เนี่ย หักง่ายๆอย่างนี้เหรอ อันนี้ก็ส่วนขาอีก เป็นหนังนะ หนังติดมันนะ ซัดมาเลย เลย ร้อนอ่ะ ร้อน เหมือนไปกินในนรกยังไงกันงั้นนะฮะร้อนมากเลยแต่อร่อยนะ คำสุดท้ายนะ ตามด้วยน้ำซุป อิ่มแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย